ตอนนี้เราจะมาเก็บฟักทองญี่ปุ่นกันนะคะ นี่ ลูกน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นรอยที่สัตว์นะคะ ที่มันมาแอบกินฟักทองของเรานะคะดูสิคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นหนูหรือเปล่าคะเนี่ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hokkaido Story นะคะ วันนี้บุ๋มจะพาทุกคนมารื้อเถาฟักทองนะคะ ตอนนี้มันก็เริ่มเฉาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บฟักทองลูกปลายๆนะคะ ไปเก็บไว้แล้วก็จะทำการรื้อทำความสะอาด เถาฟักทองพวกนี้นะคะ นี่เป็นต้นฟักทองที่เราปลูกไว้นะคะ แล้วตอนนี้อากาศมันก็เริ่มหนาวแล้ว เถามันก็จะเริ่มเฉานะคะ มันจะเริ่มตายแล้ว เดี๋ยวเราจะมา เก็บลูกฟักทองนะคะ ที่มันยังค้างอยู่ ตรงนี้ลูกที่มันใหญ่ ๆนะคะ เราเก็บไปแล้วรอบนึง แล้วตอนนี้เถามันก็เริ่มตายแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเก็บลูกที่เหลือนะคะ ดูค่ะนี่ อู้ เอ้า <laughs> เด็ดมาอย่างนี้มันจะเก็บไว้ได้นานไหมเนี่ยลูกอย่างนี้เนี่ย ลูกเล็กๆแบบนี้นะคะ เอาไปทำสังขยาค่ะกำลังดี แต่ว่าฟักทองญี่ปุ่นนะคะ มันจะ เนื้อมันจะนิ่มกว่าฟักทองไทยนะคะ ต้องระวังเรื่อง ไฟนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อน ฟักทองลูกปลายๆอย่างนี้นะคะ ป้าแกก็จะเก็บทิ้งนะคะ แบบนี้เนี่ย ก็จะกินเฉพาะลูกที่มันใหญ่ๆ ลูกที่มันอยู่ต้นๆเถานะคะ ลูกปลายๆอย่างเงี้ย ส่วนมากแล้วป้าแกจะทิ้งนะคะ แต่บุ๋มก็จะเอาไปเก็บไปทำอาหารไทยนะคะ นี่ เยอะเลยค่ะ ป้าบอกว่ากินได้เหรอ 食べられるよ。
食べれるの？
うん。
こんなんだらいいけど。
うん。日本人はどう？食べない？
あんまり、
あんまり。
あんまりこんなちっちゃいも食べない。
แต่ว่าคนญี่ปุ่นนะเล็กๆอย่างเงี้ยส่วนมากแล้วเขาก็ไม่กินกันแล้วかわいいでしょうこれ。
かわいいっすよ。あ、本当だ。
อู้ลูกนี้โอเค
よう、あらもたい。
<laughs> 重たい気をつけてね。เดี๋ยววันนี้ผมว่าจะเอาไปทำฟักทองอบชีสค่ะ ลูกกำลังสวยนะคะเนี่ย
こんなもん投げてきな。
大丈夫ป้าแกบอกว่าลูกเล็กๆอย่างเนี้ยเอาทิ้งไปเลยเนี่ย
<laughs>
อุ้ยดูนี่ค่ะ ดูนี่ อันนี้เป็นรอยที่สัตว์นะคะ ที่มันมาแอบกินฟักทองของเรานะคะดูสิคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นหนูหรือเปล่าคะเนี่ย แทะแทะ แทะแทะไว้จนฟักทองมันก็ เป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้ รอยฟันเล็กๆนี่น่าจะเป็นหนูนะคะ เมซุมิโตโมยมัส
ネズミ？
อืม อะไรจีไซ
あ、食い鉢か？
ยาสึเนี่ย ให้
うん。
เราก็ปลูกมานะคะ จะทิ้งมันก็เสียดายเนาะสงสารมัน เก็บไปกินดีกว่า เยอะเลยนะคะ นู่นอีกนะคะ นู่นอีก
もうなかった。いいのだけ取った初め寄せな。いいのだけ。食べれそうなんだけ。あ、手挟んだら死んでないよ。
ถอนต้นมัน ตอนนี้เราก็ได้เก็บฟักทองออกไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ทำการถอนต้นมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตากเถามันไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ รอให้มันแห้ง พอมันแห้งแล้วเดี๋ยวเราค่อยเผานะคะ
投げたらどこ行ったかなと思うからやめといたの。
ป้าแกบอกว่าอันเนี้ยน่าจะทิ้งดีไหมเนาะ <laughs> แกก็เลยไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ นี่
あれだったらこのまま持ってってもいいんだよ。
ให้ อันนี้นะคะ
いいの？
นี่ป้าแกทำความสะอาดให้เรียบร้อย แปรงนี้นะคะ ใช้ในการขัดผิวให้มันเงานะคะ เนี่ย ขัดเนี่ย อันนี้ก็คือขัดเอาเศษฝุ่นอะไรออกเหมือนที่ห้างเขาเอาไปขายนะคะ มันก็ผิวมันก็จะมันขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันเนี้ยที่ขัดแล้ว ส่วนอันนี้เนี่ยยังไม่ขัดนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เปื้อนๆหน่อย อันนี้ก็เป็นที่ป้าเก็บมา เรียบร้อยแล้วฟักทองของเราพร้อมกลับบ้านกันแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำฟักทองอบชีสกันนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดก็มีเท่าที่เห็นนะคะ นี่เลยฟักทองนะคะ ชีส แฮม ใบโหระพาฝรั่ง หอม หัวใหญ่ แล้วก็พาสลีย์นะคะ ส่วนเครื่องปรุงมันจะมี พริกไทย แล้วก็ทาบาสโคนะคะ แล้วก็ เกลือ ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เรามาเริ่มจากฟักทองกันนะคะ หลังจากที่เรานำฟักทองนะคะ ไปล้างทำความสะอาดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาคว้านเอาเมล็ดข้างในมันออกกันนะคะ พอเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่างนี้ค่ะ ให้เรากรีดนะคะ ให้มันเป็นรอยก่อน หลังจากนั้นก็ใช้มีดเนี่ยค่ะ ใช้มีดแกะสลักนะคะ แซะแซะแซะแบบนี้นะคะ มันก็จะ ได้เป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะคว้านเอาเมล็ดมันนะคะออก ใช้ช้อนนะคะ คว้านเอาเมล็ดมันออก พอคว้านเอาเมล็ดมันออกเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ตอนนี้เราจัดการกับฟักทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาทำ ไส้ข้างในกันนะคะ ก็ให้เราเทส่วนผสมทุกอย่างลงไปนะคะ ตามด้วยชีสค่ะ สำหรับชีสนี่ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ จะใส่เกลือชมพูลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยพริกไทยดำ เสร็จแล้วก็ตามด้วยทาบาสโคนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราคนส่วนผสมทั้งหมดค่ะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมนี้นะคะ ใส่ลงไปในลูกฟักทองค่ะ ก็ให้เราตักไปนะคะ ให้เราตักใส่ไปข้างในแล้วก็กดๆหน่อยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ใส่ไส้ลงไปในฟักทองให้มันเต็มแล้วนะคะ ก็ใส่ไปประมาณนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวเวลาที่เราไปอบเนี่ย มันจะพูนขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ใส่ไปประมาณนี้ละค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้บุ๋มก็ตั้งไมโครเวฟไว้ในโหมดเตาอบนะคะ ตั้งเวลาไว้ที่ 10 นาที เดี๋ยวเราเอาฟักทองมาอบกันค่ะ ฟักทองใส่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดเตาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟักทองอบชีสของเราหน้าตา เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าค่ะรสชาตินะคะ จะมีความหวานของเนื้อฟักทอง แล้วก็มีรสเผ็ดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใส่ทาบาสโคลงไปนะคะ ส่วนชีสนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ ครีมมี่มากๆ ผมว่ารสชาติมันกลมกล่อมเลยนะคะ เพราะใส่ชีสไปเยอะมาก เป็นรสชาติที่อร่อยลงตัวมากค่ะสำหรับคลิปนี้บุ๋มต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Hokkaido Story ของบุ๋มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ